สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สวัสดีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู วันนี้สามารถทำการมงคลได้ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่นะ เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะ จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับนะ ก็ต้องแหมดีใจ ขอแสดงความดีใจกับแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน มหาเศรษฐีคนใหม่นะ ซึ่งคุณเลือกตัวเลขได้ถูก <laughs> อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณเลยนะครับ ถ้าใครเลือกถูกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ เออ รู้สึกว่ามันจะเป็นทั้งบนมหาสมุทรกับใต้มหาสมุทรอะนะ เออ มันก็แล้วแต่นะครับ เลขท้ายสองตัวรู้สึกว่าจะเจ็ดเก้ามั้ง ใช่ไหม เออ รางวัลที่หนึ่งก็อะไรนะ จำไม่ได้ละ นะก็ต้องขอขอบคุณมากนะเออบางคนถูกลอตเตอรี่นะ ก็ บางคนก็โอนค่าน้ำร้อนน้ำชาให้อาจารย์บ้างนะ <laughs> ขอบคุณขอให้รวยยิ่งขึ้น นะขอให้รวยยิ่งขึ้น นะทีแรกตอนแรกเนี่ยนะครับเออเห็นไหมเนี่ยแหมกว่าจะกู้โปรแกรมขึ้นมาได้นะ กว่าจะมาทำเนี่ยนะโหมันช้ามากเลย นะมันเปิดโปรแกรมไม่ติด ตอนแรกคิดว่าตายแล้วรูปเลิบหายหมด นะแต่นี่ก็เปิดกู้โปรแกรมมาได้มันก็ได้มาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นะเดี๋ยวค่อยมา เพิ่มขึ้นทีหลัง นะ โอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันก่อนเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นในแรมสิบเอ็ดค่ำ ความฝันในแรมสิบเอ็ดค่ำเนี่ยเป็นความฝันที่เตือนให้คุณระมัดระวังตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวไว้นิดนึง นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมานะครับมาพูดถึงการใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดี เป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดเล็บ วันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะมีโชคลาภ นะครับเพราะฉะนั้นใครดวงชะตาที่ตก ให้คุณตัดผมสระผมในวันพฤหัสบดี นะจะแคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตจะดีขึ้น ในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคมาถึงอย่างรวดเร็วเลยนะดึกแล้วนะเออพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ไม่อยากให้นอนดึกนะ เออจะทำคลิปเสร็จแล้วก็ไม่ดึกหรอกดูเปาบุญจิ้นก่อน <laughs> อันนี้ นะมาเขย่าเซียมซีอย่างต่อเนื่อง เป็น <coughs> เซียมซีวันนี้ได้ใบที่ยี่สิบเอ็ด นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี นะหากท่านนะครับถ้ายังมีอุปสรรคเข้ามาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ต้องใช้ความรอบคอบใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้น สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง นะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหามากมาย จนความรักของคุณเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไป นะครับ ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะประสบการขาดทุนเกิดความเสียหายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรอบคอบในเรื่องของการทำธุรกิจและสำคัญในเรื่องของนิติกรรมสัญญาต่างๆนะคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์และมีความจริงใจในการที่จะร่วมธุรกิจนะครับ ในเรื่องของ การสมัครงานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างลำบาก นะคุณจะต้องใช้ระยะเวลานะใช้ความพยายามนิดนึงในการสมัครงาน ในด้านของคะแนนสอบในวันนี้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งใจเรียน ศึกษาตำรับตำราให้มากยิ่งขึ้น ในดวงชะตาของคุณ นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวอันนี้ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลย นะว่าดวงชะตาในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วง สีม่วงไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีขาวเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีแดง นะบรรเย็นได้ รองลงมาสีเขียวได้ มรกตหยกได้ นะครับ อัญมณีก็คือทองคำได้ นะวันนี้คุณใส่ทองคำเลยจะดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะครับ แล้วก็ ทิศที่ดีก็จะมีตะวัน ออกเฉียงเหนือและทิศใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยไม่ควรใส่สีดำไม่ควรไปงานศพ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าใครป่วยไม่สบาย นะมันแหมถ้าใครป่วยโควิดหรือถึงขั้นเสียชีวิตมันก็ไม่ได้ ไปรับไปส่งอะไรอยู่แล้วนะใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนะ ก็สวดมนต์อุทิศสวดบุญกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยหลายคนป่วยไม่ได้นะ เออป่วยไม่ได้ ถ้าใครป่วยต้อง ตรวจโควิดก่อน เดี๋ยวนี้ต้องตรวจโควิดก่อนแหม นี่เป็นโรคอื่น <laughs> นะทีนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเลยโทรปรึกษาหมอก่อนเลยว่าอาการเป็นอย่างนี้ นะจะทำยังไงดีจะรักษาอย่างไรดี นะ อันนี้นะครับมาพูดถึง สำหรับคนเกิดวันเสาร์ยังไงก็ไม่ดีในวันนี้ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาหรืออุปสรรคเก่าๆที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็ คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ไม่มีปัญหาอะไร คนเกิดวันจันทร์ดวงคุณก็จะมีความมั่นคง นะครับ คนเกิดวันอังคารคุณอาจจะต้องใช้ความอดทน ความพยายามให้มากนะครับ คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยดวงคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสาร พูดคุยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ คนเกิดในวันพฤหัสบดีคุณจะมีสังคมซึ่งเป็นสังคมซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ในเรื่องของการเรียนการสอบการแข่งขันก็จะประสบผลความสำเร็จ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ให้คุณระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิด นะครับ รวมถึงในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมด้วยเป็นสำคัญ คนที่เกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับ ในดวงชะตาคุณในวันนี้นะ โอเค เพราะฉะนั้นมาดู จากดวงดาว อย่างรวดเร็วเลยนะ ก็มีดาวอาทิตย์ติดพิษครุฑอยู่ นะครับเออติดพิษครุฑนะลมก็ขึ้นด้วยนะถ้าพูดลมขึ้น แล้วก็ ว่า ดาวจันทร์นะดาวจันทร์ติดพิษสุนัข นะครับพิษสุนัขเพราะฉะนั้นระวังภัยทางบก นะก็รถชนสุนัขกัดรวมถึงคนกัดด้วย นะครับก็คือช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีเป็นต้นไปคือหกโมงเย็นของวันนี้สิบห้านาทีไปแล้ว นะครับก็ตลอดทั้งคืนเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะเอ๊ะยังเคอร์ฟิวอยู่เปล่าวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะเออนะ โอเคนะครับอันนี้ก็บอกเรียบร้อยแล้ว มา มาดูตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ มาเริ่มต้นชาวราศีเมษชาวราศีเมษดาวกัมมะเป็นเกษตรวันนี้ดาวงานคุณไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครสร้างปัญหาเก่าๆหรือใครใครทำงานที่เสี่ยงผิดกฎหมายต้องระวังให้ดีเลยในดวงชะตาของคุณเพราะคุณถูกเพ่งเล็ง นะเห็นไหมข่าวข่าว นะครับข้าราชการตำรวจทหารเนี่ยเป็นที่เมา กันทั่วประเทศไม่ทั่วประเทศอะทั่วโลกเลย นะในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆมันช่างหอมหวนเหลือเกิน นะคุณไม่ได้มีคุณธรรมไม่ได้มีมโนธรรมไม่มีความยุติธรรม นะเห็นแก่รายได้ นะหลายคนก็บอกว่าเงินเดือนข้าราชการจะกี่ตังกัน ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันแหม พูดยากนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยให้คุณเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นตำรวจทหารเนี่ยของเปาบุญจิ้นจำไว้ง่ายๆ อย่าเป็นของผังจีนะ มีแต่กอบโกย นะครับในเรื่องของการเงินของคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะความรักไม่ค่อยดีทะเลาะเบาะแว้งกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณนะครับกัมมะกลุ่มรักงานในวันนี้ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่ง นะครับคือมันไม่ค่อยเต็มที่บางทีงานมันอาจจะมาเป็นช่วงๆนะครับมันเหมือนการเดินทางมันเหมือนกับเส้นทาง นะกว่าจะมาถึง อะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของงานของคุณ ในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับดาวพุธเนี่ยก็ยังอยู่ในภพปุตตะ นะเพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้สามารถพูดคุยเจรจาตกลงกันได้ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะถ้าคุณจะคุยในเรื่องของหนี้สินก็สามารถตกลงกันได้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยวันนี้ญาติพี่น้องดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเงินก็เข้าขอแสดงความดีใจด้วย นะถ้าเงินเข้าเยอะนะหลายล้านก็แบ่งกันนิดนึง <laughs> ในเรื่องของ ดาวพฤหัสบดีนะครับก็ยังอยู่ในภพสุภะ งานคุณก็ดีไม่ได้มีปัญหาและอุปสรรคอะไร นะคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ดีในดวงชะตาให้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกและฟัน นะอย่ากินไก่มากจนเกินไปนะเออตอนนี้จานเลี่ยนไก่เหลือเกิน ทีทั้งสี่ห้าวันติดไม่ไหวแล้ว นะบางทีเดินผ่านต้องอ้อมนะ เดินผ่านไม่ได้นะผ่านแล้วเรียกทันทีเลยต้องอ้อม <laughs> เรียกทางอ้อม เอออยู่พอรู้ว่าอ้อมเสร็จปุ๊บมาดัก ไก่เอาไหม <laughs> โอเคเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎนะในเรื่องของงานของคุณในวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับงาน นะครับก็ต้องใช้ความอดทนให้มากส่วนในเรื่องของการเงินโดดเด่นจะมีโชคลาภในเรื่องของเงินและทอง นะครับความรักเก่าๆไม่ดีจะสร้างปัญหาให้ให้กับคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์วันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามาแต่วันนี้คุณก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยด้วย นะครับในด้านของการเงินเนี่ยได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับการงานก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับหนึ่ง นะแต่ในวันนี้คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน เร็วนิดนึงนะเออแต่ถ้าวันไหนมาเช้าเนี่ยอาจจะโม้ยาวกว่านี้ <laughs> ชาวราศีกัน กัมมะกุมรักนะครับเพราะฉะนั้นงานในวันนี้ดีนะครับ แต่ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่ง นะในวันนี้คุณก็อาจดูเป็นคนที่หยิ่งๆนิดนึง นะถ้าใครที่ไม่ได้ พูดคุยกับคุณหรือไม่ได้รู้จักก็อาจจะมองคุณว่าเป็นคนหยิ่งก็ได้ นะแต่ถ้าคุณ พูดคุยรู้จักแล้วก็อาจจะไม่หยิ่งประมาณนี้ <laughs> ไปหยิ่งไม่หยิ่งตกลงหยิ่งไหมเนี่ย นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของงานเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ภพสุภะ วันนี้การงานดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินต้องขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะในด้านของความรักก็ถือว่าคู่เป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินด้วยนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานวันนี้โดดเด่นสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับให้เราระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งในด้านของการงาน นะครับนะในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดก็ได้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับเพื่อนฝูงเก่าๆจะสร้างปัญหาให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูในเรื่องของการเงินวันนี้จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะในดวงชะตาแต่ในด้านของการเงินถือว่าดี ไม่ใช่การงานในด้านของการงานก็ถือว่าดีนะในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็ว ชาวราศีมังกร <coughs> ราศีมังกรดวงคุณไม่ดีในวันนี้นะ เออต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆนะครับอย่าไปอยู่ที่มืดนะห้ามใส่สีดำให้ใส่สีที่สว่างสดใสเข้าไว้ นะคุณใส่สีแดงไปเลยแรงฤทธิ์ นะในดวงชะตาคุณนะมันจะออกแดงออกเขียว ได้หมดนะ ในเรื่องของการเงินของคุณวันนี้นะครับก็จะมีรายได้แต่ก็ไม่เยอะ นะเรื่อยๆในดวงชะตาของคุณนะครับความรักก็ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันวันนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษต่อมาชาวราศีกุม ชาวราศีกุมวันนี้ก็ถือว่าได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการงานวันนี้ก็ต้องขยันให้มาก นะครับอาจจะมีอุปสรรคบางคนอาจจะเดินทางไกลในเรื่องของงานก็ได้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนดวงคุณในเรื่องของงานในวันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนัก นะครับในเรื่องของการเงินก็มีรายจ่ายมาก วันนี้คุณพยายามทำสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่รู้สึกว่ารายได้มันไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเลย นะบางทีมันก็อาจจะน้อยกว่าเดิม นะก็ต้องอดทนให้มากส่วนในเรื่องของความรักถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนหน้านี้ วันนี้สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับของชาวราศี มีนนะโอเคมาถึง มา เสี่ยงไพ่ยิปซีต่อว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะวันนี้เร็วหน่อยนะเออ ดูดวงทั้งวันนะ <laughs> นะบางทีแบบ ดูดวงอาจารย์กินอะไรเนี่ยเห็นกินเคี้ยวกรอบแกบกรอบแกบแหมคนกินน่ะนะเออกินน้ำกินขนมกินน้ำแข็งก็เป็นธรรมดา กินน่าอร่อยเลย ฟับ ใบที่หนึ่งนะครับ นะ ชึบ ใบที่สอง ชึบ ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊กโงซาสีโงฉิวป่วยเก้าจับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า The Fool เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีเกณฑ์การเดินทางอาจจะเป็นในเรื่องของงานแต่การเงินยังไม่ค่อยแน่นอนนัก นะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่เจ้าชู้ นะแต่ถ้าคุณรักชอบพอใครแล้วคุณก็จะลุยจีบด้วยเช่นกัน ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้า ได้ เอ็น พี เอส นะในดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะมีความสุขดีหลั่นล้างานด้านศิลปะของสวยของงามการเกษตรวิทยาศาสตร์ นะครับต่างๆเนี้ยก็ถือว่าดีในด้านของการเงินในวันนี้ก็อาจจะล่าช้าไปบ้างแต่คุณก็จะได้เงินแน่นอน ในเรื่องของความรักก็จะมีความสุขดีนะครับ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับ อัศวินถือถ้วย นะ เพราะฉะนั้นดวงคุณในเรื่องของการติดต่อเจรจาโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆการเป็นนายหน้าก็จะมีคนเชื่อถือคุณ นะครับในด้านของการเงินก็ถือว่าได้เงินจากงานมีผลกำไร ในด้านของความรักคุณก็จะมีเสน่ห์ในตัวเอง มีโอกาสในด้านของความรักอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยรวมทั้งสิบสองราศีนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับนะเดี๋ยวจะไปรอดูเปาวุ้นจิ้นแล้ว <laughs>